อำเภอแม่สอดจัดประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2559 ค่ะ อำเภอแม่สอดจัดประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2559 ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอแม่สอดโดยมีนายธนยศปานขาวนายอำเภอแม่สอดเป็นประธานในที่ประชุมมีกำนันผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลเข้าร่วมการประชุมในวันนี้กว่า 300 คนโดยก่อนวาระการประชุมเป็นการมอบหนังสือสำคัญเพื่อแสดงหลักฐานการเป็นผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองการมอบใบประกาศเกียรติคุณผู้ได้รับรางวัลการประกวดร้องเพลงไทยพร้อมหางเครื่องของผู้นำท้องที่และผู้นำท้องถิ่นประจำปี 2558 ถึง 2559 ในงานตากสินราชานุสรณ์การมอบเกียรติบัตรการประกวดกิจกรรมสถาบันเกษตรกรดีเด่นระดับจังหวัดการมอบเกียรติบัตรหมู่บ้านปลอดไข้เลือดออกจำนวน 25 หมู่บ้านจากนั้น เป็นการประชุมว่าด้วยเรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมรับทราบ ถึงการคัดเลือกกำนันตำบลแม่ปะคนใหม่เรื่องการจัดกิจกรรม 9 วันหรรษาสนุกสุขสุขอำเภอแม่สอดในระหว่างวันที่ 6 จนถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2559 เรื่องการจัดโครงการจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนในวันพฤหัสที่ 18 กุมภาพันธ์ 2559 ที่โรงเรียนเทศบาลตำบลแม่กุอำเภอแม่สอดเรื่องมาตรการในการตรวจสอบเฝ้าระวังสอดส่องดูแลในการดำเนินการต่างๆในพื้นที่เรื่องการแก้ไขปัญหาและความเดือดร้อนให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกยางพารา เรื่องผลการคัดเลือกกำนันและผู้ใหญ่บ้านประจำเดือนมกราคม 2559 เรื่องการขอประชาสัมพันธ์แนวทางการบริหารจัดการตลาดมันสำปะหลังเรื่องการขอความร่วมมือจัดทำป้ายประชาสัมพันธ์รณรงค์ต่อต้านการทุจริตเรื่องการดำเนินงานตามมาตรการส่งเสริมความเป็นอยู่ระดับตำบลเรื่องการสรุปผลการดำเนินงานของศูนย์ดำรงธรรมอำเภอแม่สอดเรื่องแจ้งคำสั่งและประกาศพระราชบัญญัติการทวงหนี้พุทธศักราช 2558 เรื่องการเปรียบเทียบความผิดที่มีโทษอาญาตามพระราชบัญญัติการทวงถามหนี้พุทธศักราช 2558 เรื่องการติดตามสถานการณ์พื้นที่ที่มีความเสี่ยงอาจก่อเหตุสร้างสถานการณ์ของผู้ไม่ประสงค์ดี เรื่องแนวทางการปฏิบัติในการแก้ไขปัญหา กรณีเกิดเหตุกลุ่มบุคคลเข้าทำร้ายกัน หรือก่อเหตุรุนแรง เรื่องการสรุปผลการดำเนินงานของฝ่ายความมั่นคง เรื่องของส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชน เกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์ การลงบัญชีทหารกองเกิน เรื่องการสรุปผลการเฝ้าระวัง ป้องกันโรคไข้เลือดออก เรื่องการจัดกิจกรรมวันคณะกรรมการหมู่บ้าน ในระดับอำเภอประจำปี 2559 เรื่องการประชาสัมพันธ์ สาธิตนวัตกรรมประหยัดพลังงาน ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่เกิดขึ้นจากแนวคิดของกลุ่มนักศึกษาไทย